สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Death Invasion นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมยิงซอมบี้แบบว่าออฟไลน์ครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านที่ 12 ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็สตาร์ทแล้ว รอโหลดแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในด่านนี้แล้วนะครับ ด่านที่ 12 เดี๋ยวผมจะยิงซอมบี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซอมบี้มันก็ทยอยกันมาให้ผมยิงนะครับ ว่าทำไมตอนนี้มันกระตุกวะเนี่ย ไอซอมบี้ด่านเนี้ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับมันให้ผมอยู่ในวงกลมครับแล้วมันก็จะมีหลอดสีขาวเพิ่มอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะยิงซอมบี้ต่อนะครับ เนี่ยครับมันให้ผมทำภารกิจ เกี่ยวกับว่าเก็บน้ำมันนะครับ เก็บถังน้ำมันนะครับ มันให้ผมเก็บตามจุดต่างๆอะไรแบบนี้ครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าจะ ผ่านด่านนี้แล้วนะครับทุกคน เนี่ยครับ มันก็จะมีป้อมปืนแล้วก็ยิงซอมบี้ พวกเนี้ยครับทุกคน นะครับ มันก็จะประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับ ผมเล่นจบด่านนี้มันก็มีสถิติการเล่นของผมมันขึ้นมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมก็กำลังจะจบคลิปนะครับ เอาละคุณผู้ชมผมก็ จบการเล่นเกมจบคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็เอาไว้รอชมคลิปวิดีโอของผมได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ